สวัสดีครับวันนี้ผมก็พามาดูดิสเบรคหลังของเวฟ125นะครับเวฟ125ปาวานตัวแรกนะครับผมนี่นะก็จะเป็นประมาณนี้นะ คือคันนี้เนี่ยเอา ปั๊มไว้ด้านนอกเหมือนกันนะไว้ตรงนี้ แต่ว่าอันนี้มันมีฝาครอบอยู่นะ อยู่ข้างท่อนะครับผมนี่นะ แล้วก็อันนี้เนี่ยใส่โช้คแต่งมา แล้วผมใส่แบบไหนนะ คือปั๊มเป็นปั๊มเวฟ 110i นะทีนี้มันใส่ รูบนไม่ได้นะก็ ย้ายมา รูล่างตัวนี้นะครับผมเจาะรูใหม่นะเจาะรูใหม่1รูนะครับเพื่อทำการยึด หูบนนะ1รูด้านในนะครับ มันจะมี2รู นี่รูล่างรูล่างใช้รูเดิมนะ รูบนก็ ทดลงมาต่ำกว่าโช้ค ต่ำกว่าสปริงนะเพราะมันติดโช้คแต่งแบบนี้นะครับนะ ทำแบบนี้นะครับผมถ้าหากว่าใครซื้อ ขาผมไปแล้วมันไปชนแบบนี้นะ ก็ให้ตัดแบบนี้หรือว่าให้ถอย โซ่ยาวหน่อยออกมาไม่ให้มันชนแบบนี้ก็ได้มี2วิธีนะครับผม นี่นะ ล้อไม่มีฝืดแน่นอนเนี่ยนะเราจะย้ำให้ดูก่อน เนี่ยอันนี้ตึงมาก อันนี้ตึงเลยนะ ขาเขาไม่คอนด้วยนะขาเขาไม่ค่อยคอนด้วยมันเลย ค่อนข้างตึง ตึงมากเลย นะ นี่นะ นี่นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ กี่ลองขับดูแล้วเรียบร้อยนะ อันนี้เป็นล้อ เป็นล้อแต่งนะเป็นล้อแต่งเป็น4รูแล้วก็ ยึด spacer เข้าไปเหมือนเดิม นะ ก็มี spacer ขายแล้วก็มีขาจับขายนะครับขาจับก็ล็อกอยู่ตรงนี้นะ ล็อกอยู่ใต้คานพอดี ใต้ swing arm นะครับผมนะเรียบร้อยนะประมาณนี้ นะใครสนใจดิสเบรคหลังเวฟหรือว่าดิสเบรคหลังรุ่นใด ก็ทักทายมานะครับอันนี้เป็นรถพี่วินนะครับอันนี้ติดตั้งเพื่อความปลอดภัยนะครับผมไม่ใช่ว่าติดตั้งเพื่อซิ่งเพื่ออะไรนะติดตั้งเพื่อความปลอดภัยเพื่อการเบรกที่อยู่ดีมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าเบรกเดิม มันเบรกไม่อยู่นะเบรกไม่อยู่ นี่นะตามนี้นะครับ